วันนี้ผมมาเดินตลาดนัดพระเครื่องครับมาเจอกับแผงนี้ครับหน้าพระดีมากๆเพื่อนๆก็มุงกันอยู่หลายคนครับผมเองก็เบียดเข้ามาครับก็พอคัดเลือกได้เป็นบางส่วนนะครับชุดนี้ครับจะจบเท่าไหร่ครับและมีอะไรบ้างติดตามนะครับ
พี่นี่ชุดนี้15,000โอนเรียบร้อยนะพี่นะ โอเคครับขอบคุณมากครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเช้านี้ก็จบราคามา 15,000 บาทนะแต่เป็นชุดนี้มานะครับ จะมีอะไรบ้างครับเพื่อนเขาติดตามนะครับ
นี่ครับเพื่อนๆครับเช้านี้ครับไปเดินตลาดนัดพระเครื่องมานะครับก็พอจะจบราคามาในชุดฝ่ามือนี้นะครับจบมาที่ 15,000 บาทครับเป็นพระเก่าๆพระคลาสสิกครับแบบนี้ถูกใจมากๆครับหน้าพระบ้านๆดีครับแผงนี้นะครับก็จบมาฝากเพื่อนๆได้ชมกันนะครับไปดูกันครับว่าในฝ่ามือนี้มีอะไรกันบ้างนะครับองค์แรกครับองค์แรกนี่เป็นพระเบญจปกใบมะขามนะครับองค์นี้เป็นปกใบมะขามหัวใจวัดเสด็จนะครับถือว่าเป็น1ใน5เบญจภาคีปกใบมะขามนะครับหาค่อนข้างยากนะองค์นี้ดูง่ายๆครับผิวแบบเดิมๆคลาสสิกมากผิวสวยจริงๆครับองค์นี้นี่ครับคลาสสิกกับความคมชัดของเส้นยันนะครับนี่ครับร่องรอยการหล่อนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายๆคลาสสิกมากๆครับเช้านี้ครับถูกใจมากๆครับ องค์ต่อมาครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับองค์นี้เป็นพระชัยวัฒน์สุจิตโตนะครับองค์นี้สร้างในปี 2495 ครับพิธีปลุกเสกพร้อมกับ พระกริ่งไพรีพินาศวัดบวรนะครับองค์นี้สภาพผิวเดิมๆนะครับ นี่ครับ ผิวค่อนข้างจะเนื้อค่อนข้างจัดๆนะครับแบบนี้ครับรอยแต่งตะไบได้ใต้ฐานนะครับ ถือเป็นพระพิธีดีที่ราคาไม่แรงนะครับราคาอยู่หลักพันนะครับแบบนี้ครับนี่ครับใช้แทนพระไพรีพินาศหลักแสนได้เลยครับแบบนี้ ผิวคลาสสิกบ้านๆครับแบบนี้ก็ถูกใจนะครับ องค์ต่อมาครับองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณครับเป็นพระปางนาคปรกนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อกึ่นวัดดอนครับแต่ว่าองค์นี้มียันด้านหลังมียันนะแล้วก็เนื้อแบบนี้ครับผมดูแล้วเนื้อเป็นเนื้อสำริดนะครับเก่าดีครับแบบนี้นะครับ องค์ต่อมาครับนี่เป็นพระแก้วมรกตนะครับเหรียญพระแก้วมรกตครับปี 2475 นะครับนี่ครับเป็นเนื้ออัลปาก้าครับสภาพสวยๆนะครับแบบนี้นะครับวิ้งวิ้งเลยนะครับ นี่ปั๊มขอบกระบอกนะแบบนี้นะครับ นี่ครับตัวตัดชัดเจนนะครับความคมชัดนะครับตัวหนังสือนะครับเส้นยันต่างๆนะนี่คมชัดมากๆครับนี่ก็เป็นพระแท้ดูง่ายครับพระเก่าพระแก่ครับควรค่าแก่การสะสมนะแบบนี้นะครับคลาสสิกสุดๆนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระดีพระเก่าราคาเบานะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับวัดสระเกศปี 2475 สร้างด้วยเนื้อทองแดงครับเป็นเหรียญขอบข้างเรื่อยนะองค์นี้นะครับก็เป็นพระดีราคาเบาครับแบบนี้ซื้อมาศึกษาครับนี่มาดูการทำเหรียญนะครับแบบนี้มาศึกษาขอบตัดต่างๆนะครับดูเนื้อหานะครับแล้วก็เอาไว้ใช้พุทธคุณก็ได้นะครับแบบนี้ องค์ต่อมานะครับเพื่อนๆองค์นี้เป็นพระเนื้อดินเผานะครับนี่ครับเพื่อนๆเนื้อดินเผานี่คราบเก่าๆครับนี่ดูแล้วคลาสสิกเนื้อจัดๆแบบนี้นะครับองค์นี้บอกเลยนะครับไม่ใช่พระกุนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับองค์นี้เป็นนางพญาอาจารย์ถนอมนะครับปี 2496 เพื่อนๆสังเกตบริเวณหน้าผากนะครับจะมีรอยยุบที่บริเวณหน้าผากนะองค์นี้เรียกว่านางพญาหน้าบากนะครับ องค์สุดท้ายครับวันนี้ครับเป็นสิงห์นะครับผม อันนี้เป็นสิงห์สามขวัญนะครับ ศิลปะหน้าโบสถ์นะ อันนี้เป็น เรียกว่าฉ่ำดูง่ายดีครับ แต่ว่าศิลปะอาจจะเรียกว่าแกะไม่สวยครับ แกะเด๋อๆนะครับ ในภาษาพระเครื่องก็คือ การแกะศิลปะแบบนี้ยังไม่สวยงามนะครับ แต่ว่าได้ความแท้ครับฉ่ำดูง่ายดีนะครับ ก็ถือว่าดูง่ายอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ว่าราคาไม่แรงมากนะแบบนี้นะครับ นี่นะครับผลงานเดินตลาดนัดพระเครื่องวันนี้นะครับ ผมเองก็ได้เช่ามาครับในฝ่ามือนี้ชุดนี้เช่ามาที่ 15,000 บาทนะครับเป็นพระบ้านๆพระเก่าๆพระคลาสสิกครับถูกใจมากๆครับเพื่อนๆถูกใจก็สามารถ inbox สอบถามราคาได้ทุกองค์เลยนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ